ครับผมดร.กร สุขเกษมนะครับก็ติดตามการผลการใช้ RD251 กับ ต้นทุเรียนนะครับการสร้างสวนทุเรียนก็ มีขั้นตอนที่ เป็นที่ รู้จัก
ยุงเยอะยุงเยอะ
กันหลากหลายนะครับแต่วิธีที่ดีที่สุดนะครับการใช้ RD251 ก็มีผลนะครับมีผลช่วยให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับ เคสตัวอย่างนี้ก็เป็นสวนที่อยู่ในเขต สุโขทัยนะครับเป็นสวนของคุณทองหล่อสุขชังนะครับคุณทองหล่อนี่ก็ใช้มาหลายปีละก็ มาฟัง การพัฒนาการการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีจากคุณทองหล่อสุขชังนะครับ ครับ
อ่ะก็ถือโอกาสนะครับสวัสดีครับ จริงๆแล้ว ของดร.กรนะใช้มาประมาณ4 ปีเนาะ เคยมาครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่พอใช้เมื่อปีที่แล้ว ใช้รู้สึกว่า ในเรื่องของต้น ความสมบูรณ์ เรา ดูได้ว่ามันจะแทบจะไม่มีราโอ้แต่ยุงเยอะนะครับมันจะไม่มีราเกาะที่ต้นแล้วก็ที่ใบอันนี้ใช้ RD251 อย่างเดียวที่นี่นะโดยเฉพาะต้นนี้
ครับ ครับ
แล้วผลผลิตเมื่อปีที่แล้วต้นนี้ได้ ประมาณ60ลูก
ครับ
แต่ปีนี้เพิ่มมาประมาณ 90ดูความใหญ่ตรงหัวด็อกเตอร์ก็ได้ตัวนี้ยัง
ครับ
ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ขนาดยังไม่แก่ นะครับก็ต้องใช้เวลาประมาณเกือบ2 เดือน เพราะว่าปีนี้ทุเรียนดูแลยาก เนื่องจากว่ามีหลายรุ่น
ครับ
คำว่าหลายรุ่นหมายถึงว่ามีรุ่นแรกที่มัดปอแดงๆไว้นั่นน่ะอันนั้นต้องเก็บก่อน บางทีเราไม่มีความชำนาญในเรื่องของการเก็บกลัวจะเก็บทุเรียน
ครับ
อ่อนให้กับลูกค้าไปนะครับก็เลยต้องทำเครื่องหมายไว้ ก็ถือว่าผลตอบรับของ RD2551 จะดูได้จากไม่ว่าจะเป็นทุเรียนส้มเขียวหวานที่อยู่ในแปลงเดียวกันนะครับจะเห็นได้ว่ามัน ผลตอบแทนหมายถึงว่า เขาเรียกอะไรผลตอบรับนะครับของพืชเนี่ย ก็ ดีนะครับ ใช้ได้กันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีเวลาที่จะมาทำปุ๋ยหมักเองอะไรเองนะครับใช้ของ RD2551 ของดร.กรก็ถือว่าหนึ่งนะครับคุ้มค่า ประหยัดเวลานะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องมายุ่งยากมาทำเองนะครับทางบริษัทนี้เขาก็ได้จัดทำไว้ให้เราแล้วถือว่า ให้ความมั่นใจได้นะครับเชื่อใจได้ว่า ของเขามีคุณภาพนะครับแล้วเราจะทำให้ ทุเรียนเราเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับจะมีต้นพื้นเมืองนั้น70กว่าลูกแต่เก็บไปหมดละนะครับแล้วก็จะมีเดินดูรอบๆสวนกันแล้วกันนะครับปีนี้ ทุเรียนติด เมื่อปีที่แล้วติด36ต้นปีนี้ติดประมาณ50ลูก50ต้นปีนี้ประมาณสัก900กว่าลูกนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณต้นละ ถือว่าสัก50ก็แล้วกันนะครับปีนี้ ก็เลย อยากจะ สร้างความมั่นใจให้กับคนที่ยังได้ฟังแล้วก็ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ลองใช้ดูนะครับแล้วก็เก็บบันทึกสถิติไว้ที่ผมกล้าพูดได้ว่าผมจะแบ่งเป็น2โซน โซนนี้ของดรโซนนู้นก็ที่ใช้เองที่ผมทำเองนะครับ แต่เราทำเองก็เหนื่อย นะครับแล้วเราไม่ถ้าใครมีเวลาก็ทำได้แต่ถ้าไม่มีเวลาใช้ RD2551 นี่ก็ ผล ที่ตอบรับนะครับก็ถือว่า ให้ความพอใจนะครับรับว่าให้ความพอพึ่งเขาเรียกอะไรนะ ความ
พึงพอใจ
พึงพอใจนะครับความพึงพอใจให้กับชาวสวนครับในผลของการตอบรับตอบสนองของพืช
ในผลการใช้ ก็
นะครับแล้วก็
เป็นตัวเลือกตัวหนึ่ง
ใช่
ให้ชาวสวนทุเรียน
ก็ลองดูลองหันกลับมาใช้ดูนะครับแล้วก็ถ้ายิ่งใครยังไม่มั่นใจก็ลองแบ่งโซนอย่างที่ผมว่า
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ก็จะเห็นแล้วว่าพอเรามาใช้พืชทุกชนิดครับไม่ว่าจะเป็นเงาะลังสาดลองกองทุเรียน
ครับ
นะครับก็
วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเยอะ ยิ่งใช้เยอะก็จะยิ่งมีผล ไม่ดีนะครับ ใช้แค่ ฝานี้นะครับน้ำ20 ลิตรนะครับ
อืม
น้ำใสๆอย่างนี้นะฮะ ก็เทประมาณไม่ต้องเต็มดีก็ ผสมน้ำ20 ลิตรลงไปเลย
อืม
แค่นี้ก็ได้ผลแล้ว
โอเคครับ
ทุก7 วันนะครับก็ สารนี้เป็นสารที่วิจัยนะครับผ่านการวิจัยระดับปริญญาเอก ที่ Kasetsart Bangkhen นะครับ ก็ได้ผลดีเลย เชิงประจักษ์นะครับก็ได้ผล ประมาณ 41% ขึ้นไป ได้ผลเพิ่มก็เลยมีการนำ มาเผยแพร่ทางบริษัทก็เลย ผลิตตัวนี้ขึ้นมาเพื่อเผยแพร่นำประโยชน์ ใช้ได้จริงในพื้นที่นะครับแต่ถ้าเราจบไปแล้วแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์เรียบร้อยก็ไม่ได้มีการติดตามหรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์ก็มันจะ
อืม
เสียดา
จังหวัดใช่ใช่
ยเวลานะครับ
อืม
ก็ส่งเสริมในด้าน ทำให้เกษตรอินทรีย์สามารถทำได้ ธรรมดาเกษตรอินทรีย์ก็จะมีปัญหาโรคและแมลง
ใช่
สารตัวนี้ก็ใช้ไปแล้วจะบำรุงด้วยต้านทานโรคแมลงด้วย นะครับหลังจากฉีดไปก็ใบจะเขียวทั้งพื้นที่เลยประมาณ10 วันเนี่ยแล้วใบจะใหญ่หนาแล้วก็มีอายุ ยืน มีอายุยาว กว่าปกติ ธรรมดา จะมีการสลัดใบนะครับ
อืม
แต่ใช้สารตัวนี้ก็ ใบก็จะอยู่ได้ประมาณ2 ปีก็จะทำให้การตั้งตัวของทุเรียนดีขึ้น ไม่โทรมไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับจำนวนใบหรือว่าคลอโรฟิลล์อะไรต่างๆก็ทำงานได้ดีนะครับ ก็เป็นผลดีนะครับสำหรับ คุณทองหล่อนี้ก็ มีได้คุยกันว่า เมื่อปีที่แล้วก็ได้จำนวนหนึ่งแต่ว่ามาปีนี้ก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่าประมาณสัก900ลูกนะครับ
พอติดปีที่50ประมาณ50ต้นปีที่ละ35ต้น
ครับ อ่า อ่า ก็มีตัวเลขเพิ่มขึ้นจาก ปีที่แล้ว นั่นหมายความว่า ทำให้ผลผลิตเพิ่มจาก60ลูก
อันนี้ 90ใช่ใช่ต้นนี้90ลูกนับดูแล้วนะ
กลายเป็น 90ลูก แล้วก็ลูกใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
สังเกตดูได้จะ ถ้ากิ่งนั่งประมาณลูกละ5โล
5 โลนะ
ใช่ ถ้าเฉลี่ยแล้วน่าจะประมาณ3กิโลทั้งเฉลี่ยทั้งหมดทั้งต้น
อ๋อ
เฉลี่ย
ค่าเฉลี่ย3กิโล
ใช่
ก็ถ้าราคาดีก็300บาทถึง500บาท
ใช่
นะครับก็ ได้ตัวเลขที่หลายแสนอยู่เหมือนกัน ก็ทำให้มีทุนเนาะ
ก็พออยู่ได้ก็พออยู่ได้ <laughs> อืม
เห็น เห็นว่าจะปลูกกระท่อมอีกนะ
อืม
ก็ มีการขยายไร่นะครับไร่ทองหล่อก็จะ ลงในสื่อในคลิปนะครับเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ อะไรนะที่แม่สินใช่ไหม
อันนี้แม่สำแม่สำตำบลแม่สำ
แม่สำ แม่สำที่สุโขทัย ท่านใดที่สนใจ ที่จะมาดูงานหรือจะมาซื้อทุเรียนปีนี้รีบๆมาหน่อยนะครับที่ตั้งที่บ้านอะไรนะติดต่อได้ที่ไหน
เอา122หมู่7ตำบลแม่สำ
อืม อืม
อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย เนาะจังหวัดสุโขทัยตำบลแม่สำ อ่ะโทรศัพท์นะครับ064 852 8207นะครับสนใจโทรมาได้นะครับเนาะถ้าอยากมีปัญหาจะปรึกษา ก็พอจะมีความรู้บ้างนะครับเนาะก็ทำสวนมาก็ตั้งแต่ปี2530ก็ประมาณ30ปีอันยาวไกลนะครับ ก็พอได้อยู่ในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆถึงกล้าการันตีได้ของ RD2551 เนี่ย
ครับ
ทำให้หนึ่งความทนทานของต้น
ครับ
นะครับผลผลิตรวมทั้งขนาดของผลก็ จะสร้างความพึงพอใจให้กับคนใช้กันละกันนะครับตอนนี้กำลังดูในเรื่องของจะพ่นกระท่อม
ครับ ครับ
นะครับกระท่อมแล้วก็ แต่เงาะนี่ เงาะลองกองลังสาดนี่ ผลการให้คือการตอบสนองได้ดีมากนะครับแล้วไปดูได้เลยว่าของผมเกือบสุกแล้วแล้วผมไม่ต้องแย่งเขาขายในเรื่องของ
ครับ
ลังสาดลองกอง
ส้มด้วยเนาะ
ใช่ไม่ต้องไปแย่งกันขายเพราะของผมอีกไม่ประมาณ
อืม
ปลายเดือนมิถุนาก็จะเริ่มเก็บขายละ
ส้มที่นี่ก็มีปัญหาเรื่องแคนเกอร์แล้วก็ โรค
คลีนิ่ง
โอเค
กินนิ่งจะเยอะเพราะเกิดจากเพี้ยไก่แจ้ก็ตอนนี้ก็กำลังแบ่งโซนอยู่นะครับนะ
อ่า อ่า กำลัง หลังจากฉีดก็กำลังฟื้นตัว
ใช่ใช่ใช่นะกำลังดูนะ
เริ่มดกแล้ว
กำลัง ก็รู้สึกว่าจะเริ่มดีขึ้น
อ่า
นะครับเราก็กำลังใช้อยู่แต่แค่นั้นเอง
ก็ เป็นทางออกทางแก้ให้กับเกษตรกรนะครับที่มีปัญหา
ใช่
ถ้าส้มไม่มีก็ เข้าข่ายอะไรขาดทุนเนาะ
ใช
<laughs> ถ้าส้มไม่มีออกขาย
่ อ่า
ก็เป็นการแก้ปัญหา รายได้ของเกษตรกรในครัวเรือนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งใช้ทุก 7 วันแค่5ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ก็ คุณทองหล่อนี่ก็เป็นศิษย์เก่า เกษตรบ้านกลางนะครับก็ เรียนรุ่นเดียวกันนะครับก็มี Facebook ด้วยนะครับ ก็พิมพ์คำว่าทองหล่อสุขชังเข้าไปนะครับก็จะสามารถส่งข้อความอะไรติดต่อโดยตรงได้นะครับ เดี๋ยว จะไปดูต้นอื่นอีกสักนิดเนาะ
ก็ลองดูก็ได้ลองไปดูหน่อยก็ได้จะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ต้นนี้ต้นเดียวมันดกกันไปเดินไปดูเนี่ย
ครับ ครับ
ทุกต้นทุกต้นตอนเนี้ยนะ
ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะใช้งั้นนิดนึง
ครับ
มันจะโดนหนอนนี่แหละว่านั่นน่ะพอโดนหนอนชุบ
อืม
พวกนี้ ยางมันจะไหล
อืม
โดนหนอนเจาะต้นลำต้นแต่ที่ใช้มานี่ ก่อนใช้ที่เข้ามา4 ปีละ เนี่ยเริ่มหุ้มแล้วเห็นไหมเมื่อก่อนนี่มันค่อนต้นเลยนะกับผมคิดว่าตายต้นนี้นะ
อืม อืม อืมอ๋อ
คิดว่าจะไงก็ตายแน่เพราะว่าพอหลังจากที่เราใช้ RD2551 นะ รู้สึกว่าอ้าวเนื้อมันเริ่มกลับเข้ามาก็คิดว่าปีหน้าคงจะเต็ม
อืม
เนาะเนี่ยคิดว่าปีหน้าคงเต็มเนื้อมันนะครับ
อืม ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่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 พวกนี้ต้องใช้เวลาเยอะเพราะว่า มันสูญเสียไปเกือบ
กว่า
100% แล้ว
กว่าจะหุ้มเต็ม
ใช่ผมก็คิดว่ามันจะตาย แล้วก็โชคดีที่มันไม่ตาย ตัวนี้ก็30กว่าลูก นะครับตัวนี้
อืม
พอดี ตัวนี้ดูกิ่งนะครับปีหน้าต้องตัดทิ้งต้นกิ่งนี้นะ แต่ว่ายังติดลูกอยู่ก็เสียดายมันเนี่ยนะครับ น่าจะ30กว่าลูกตัวนี้
อืม
ถ้าสังเกตดูได้เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ RD2551 นะมันจะมีเพี้ยนั่นเยอะไงเพี้ยแป้งตัวใหญ่ๆอ่ะ
อืม
นะที่จะทำให้เกิดโรคดำๆติดอยู่ตรงขั้วกับตรงผลอาจจะทำให้
อืม
ผลผลิตไม่น่ากิน
อืม
คือมันดำไงกลัวลูกค้าเขาจะรังเกียจ นะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยเหมือนในต้นนี้อีก50 กว่าลูกเมื่อวานก่อนโน้นลมมาแรงมาก ยอดหักไป1ยอด
ร่วงไหม
ไม่ร่วงไม่ร่วงเพราะผมมาใช้
ขั้วเหนียว
ใช้เชือกมัดแล้วก็รู้สึกขั้วมันจะเหนียวแล้วขั้วใหญ่
อืม ยาว
ก็น่าจะเกิดจากเราใช้ RD2551 หรือเปล่า เนี่ย
สมบูรณ์
นะตัวนี้หักไป1ยอดนะนายพนักงานนะ
อ๋อ
ลมแรงมากเมื่อวานก่อน
อืม
แล้วดูความดกเราจะไม่มีหนึ่งขั้วขั้วจะใหญ่ว่ามันแต่เมื่อก่อนนี้มันจะหลุดจากขั้วหมดถ้า 3-4 ลูกอย่างนั้นหลุดเลยนะ
อืม
เนี่ย แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มัดมันก็ไม่หลุด ในเรื่องของความใหญ่ของขั้วผลนะ
ทำเป็นพวงได้เลย
มันจะใหญ่ใช่ ธรรมดาผมต้องตัดทิ้งนะนี่ผมลองดูอ้าวมันก็ลองสมบูรณ์ ต่อไปก็คงจะลองให้ติดอย่างนี้
อืม
ปีนี้ลองต้นนี้กันส่วนใหญ่เราผมจะตัดให้กิ่งนึงประมาณ3ลูกเนี่ยนะครับ
อืม วันนี้กิ่ง
แต่
ห้าหกลูกเลยนะ
ใช่มี6มี5มี
อืม
นี่จะลองดูว่ากิ่งมันทนไหวไหมก็ น่าจะได้อยู่ นะครับ
อืม
ถ้าเป็นลมแรงๆอย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยถ้าอย่างสีลูกนั้นนะยังไงก็หลุด แต่ปีนี้ไม่หลุดไม่หล่นไงผมว่ามันก็น่าจะมีส่วน ในเรื่องของความแข็งแรงของขั้
อืม
วผลมันจะใหญ่ขึ้นสังเกตดูได้ ลูกก็จะใหญ่
ค่าเฉลี่ยสม่ำเสมอ ลำต้นสะอาด
ใช่
ใบเขียวหนา
ไม่เขียว
อืม ส่วนอย่างอื่นเป็นไงบ้างพืชอื่น
อ๋อก็ ต้องไปดูลังสาดลองกองตัวนี้ก็จะเริ่มออกสีแล้วก็ให้ผลตอบรับดีมาก
อ๋อ
มันก็มีหลายรุ่นไง นะครับ
เงาะก็
งอกก็มีหลายรุ่นนี่รุ่นแรกที่กำลังจะสุก
อืม
แล้วก็รุ่น2รุ่น3ก็ตามมา อันนี้มันธรรมดามันจะมีติดแค่รุ่นเดียวแต่เรามาน่าจะเกิดจาก2551มาถึงไล่หลายรุ่นเนี่ย
อืม
ธรรมดาผมจะเก็บแค่รุ่นเดียวไงปีนี้ น่าจะหลายรุ่นนะครับ
ถ้าเขา ฮอร์โมนพอเขาก็ออกมาเรื่อยเลย
ใช่ แต่อาจจะรกนิดนึงสวนนะ เพราะไม่มีเวลาที่จะได้พ่นยาฆ่าหญ้ากัน
ออกแนวสวนธรรมชาตินะ
ใช่ อันนี้ผักหวาน นะครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกในสวน
อืม
มันจะมี เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น อันนี้ลังสาด จะเริ่มออกสีละ
อืม
แต่ที่อื่นเขากำลังจะเริ่มออกดอก
แสดงว่าออกก่อนเขา
ใช่ อันนี้จะเป็นลังสาด
มีผลต่อการออกดอกลังสาด
ใช่ใช่แล้วในเรื่องของการติดผลธรรมดาลังสาดที่ ถ้าเราไม่แต่งช่อนะมัน ถ้าเราไม่แต่งช่อนะมันก็จะไม่ค่อยดกแต่นี่มันจะติด นะครับมันก็จะติดคล้ายๆมันจะดีกว่าที่เราไม่ได้ใช้
อืม
เราลองเดินไปดูที่มันติด ข้างนี้จะใช้ RD2551 แล้วเราแบ่งโซนกันแบ่งโซนกัน เดี๋ยวมาดูรุ่นนี้แล้วเขาดูมันจะได้ เป็นพวงสวยตอนนี้ผมกำลังแต่งช่อมัน เนี่ยตอนนี้แต่งช่อแล้วลองกอง
อืม
อันนี้ถ้าได้อย่างนี้เราแต่งอย่างนี้ชุบมันจะต่อไปมันจะเป็นพอมันโตชุบมันจะได้ เหมือนกับเรียกเกรดพรีเมียม ลูกจะเริ่มสม่ำเสมอแต่งช่อ อันนี้จะเป็นของ RD251 ฝั่งโน้นไม่ได้ใช้ ดูผลตอบรับแล้วกันอีก3 เดือนมาดูใหม่
ครับ
ประมาณ กันยา มิถุนากรกฎาสิงหา ไม่ถึงกันยาครับของผมสิงหาหมดละ ธรรมดาเขาจะสุกประมาณกันยา
อืม
ของทั่วไปแถวในดงยาปาแล้วผมกันยาผมหมดละ นะครับ เนี่ย ยังมีแก้วมังกรอะไรอีกหลายอย่างนะครับนะแต่ผลตอบรับนี่ก็โอเคนะครับ
มีประโยชน์ต่อพืชทุกชนิด
ใช่
ในเรื่อง ให้ผลผลิต
อืม
แล้วก็สุขภาพของพืช
อืม เดี๋ยวมาเรื่อยๆก็ได้ครับ
สุขภาพของพืชก็ และไอ้เรื่องโรคแมลงสำคัญ
ใช่ครับ
ถ้าพืชเป็นโรคแมลงก็ ผลผลิตจะตกต่ำ
เนี่ยทุเรียนผมต้นนี้1 ปีนี่ครับเนี่ย อันนี้ปลูกใหม่1 ปี ต้นนี้นะครับ1 ปีขนาดนี้ ต้นนี้เข้าปีที่3อันนี้แก้วมังกรนี่ส้ม อันนี้เข้าปีที่4นะครับอันนี้4 ปี
ส้มก็เริ่มฟื้นแล้วเนาะ
ใช่ใช่ส้มเริ่มดีมากส้ม สังเกตดูจากใบส้มจะจากโรคกินนิ่งอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วโรคกินนิ่งอ่ะ
อืม
เริ่มหาย
เริ่มฟื้นแล้ว
ใช่
มีผลต่อการฟื้นฟู
ใช่
โรคกินนิ่ง
ใช่ ดูต้นนี้โคนเน่ามันน่าจะตายแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆมันตายไปนานแล้วนะเนี่ย
อืม
มันก็ยังอยู่ได้มันก็ยังอยากจะอยู่ก็เอ้าไม่เป็นไรเขาเลยปล่อยมันทิ้งไว้กัน
อืม
อีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ไม่มา กีดขวางอะไรไงก็เลยลองปล่อยทิ้งไว้ดู สังเกตดูมันแตกยอดใหม่มันจะเขียว
อืม
มันก็เลยเหมือนกับมันทำให้ ความสมบูรณ์ของต้นกลับมา
เดี๋ยวถ้าส้มสุกแล้วก็ สวยเลยนะ
ใช่ก็
เต็มไร่เลย
อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเรามาได้เรื่อยๆนะครับเนาะมีทุกอย่างในไร่นะครับ
ได้ตังค์เลยเนาะ
ก็พออยู่ได้ครับถ้าทำจริงๆ
ต้น ต้นหนึ่งได้เยอะไหมนะส้มอ่ะ
ก็เยอะๆอยู่ต้นนึงก็ประมาณ ถ้าต้นใหญ่ๆตรงขนาดนี้ก็ประมาณ50โล
อืม
ถ้าใหญ่จริงๆก็บางที200โลยังถึงเลย
อืม
ส้ม
ส้มบางทีก็ราคาแพงเหมือนกันเนาะ
ใช่แต่บางทีก็ถูกปีนี้ราคาถูกมาก เนี่ยปีนี้ไม่ค่อยได้แต่งกิ่งต้นนี้ไม่ค่อยได้ดูแลมันต้นเนี้ยนะ
อืม
แต่มันก็ยังติดดีนะ
ก็ยังให้ผลผลิต
ใช่ ตอนนี้ผมก็แย่ที่สุดแล้วนะนั่นในสวนนะก็มันก็ยังติดนะครับหนึ่งในเรื่องของกิ่งก้านนี้ ถือว่าต้นนี้แย่ที่สุดในสวน
อืมแย่ที่สุด
ใช่
ก็ได้ลูกหลายสิบลูกอยู่
ก็นี่กี่ลูกนับที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25ลูก
โอ้25 ลูก
ใช่ตัวนี้แย่ที่สุด
อืม ก็ได้เป็นหมื่นแล้วนะ
นี่25ต้น25ลูก ก็จะมีฝั่งโน้นอีกก็เลยอย่างนี้แหละดูใบสังเกตดูบานความสมบูรณ์นะครับดูความสะอาดของต้น
อืม ก็โอเคก็ขอบคุณคุณทองหล่อมากนะครับ
ครับครับครับ
ที่ให้ข้อมูล ลงคลิป ไปเพื่อประโยชน์ เป็นการส่งเสริมเผยแพร่ RD251 ด้วยแล้วก็ ท่านผู้ชมที่อยากจะ รู้วิธีการแรงต่างก็โทรหรือว่ามาเยี่ยมเยียนกันได้เขตสุโขทัยนะครับ ก็หาดูได้น้อยนะครับเขตสุโขทัยที่มีสวนทุเรียน แล้วก็สวนส้ม แก้วมังกร เงาะ ก็พืชอีกหลายตัวนะครับ ในไร่ พื้นที่ ประมาณเท่าไหร่
ก่อนนี้ผมใช้ทุกอย่างยานะครับทุกแทบจะทุกตัวแต่หลังจากที่ เจอเศรษฐกิจเจอพิษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความแพงของราคาก็เลยหันกลับมาใช้นะครับของ RD2551 ตอนนี้เข้าปีที่4ละ นะครับ ถ้าคิดถัวเฉลี่ยแล้วว่า ความคุ้มนะครับไม่แพงนะครับพอใช้นิดเดียวใช้แค่5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะขวดหนึ่งก็ใช้ได้ตั้ง กี่ถังนะ50 ถังต่อน้ำ200 ลิตร ประมาณ10 ถัง นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าแน่นอน ลองหันกลับไปใช้ดูนะครับหนึ่งสุขภาพของเราอาจจะดีขึ้น นะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าจะดูได้ว่าจากใต้ต้นนะครับ จะมีทั้งพริกเอยอะไรเอยนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเก็บกินเก็บอะไรได้นะครับ ก็ขอให้มั่นใจนะครับว่า RD251 เนี่ยให้ผลตอบรับที่คุ้มค่าและเป็นประโยชน์ต่อ เจ้าของสวนกันละกันนะครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เราเก็บอะไรก็ได้มา จะได้แบกไปง่ายๆ
อันนี้แผลที่เป็น4 ปีนะครับ
คิดว่าจะตายแล้วนะ
ข้างล่างค่ะพี่
หมดแล้วมั้ง
โรค greening แล้วก็โรคแคนเกอร์ก็จะ
นี่ นี่ทำยังไง เดี๋ยวเขาจะหัก
ลดลงแล้วก็ฟื้นฟูได้
ไม่เกี่ยว
นะครับ
รุดพอดีเลย
ใบทุเรียนก็จะมีขนาดใหญ่
ที่ได้ของไปตามที่ถือ
นะครับ พวกเงาะอะไรต่างๆก็จ
กำลังเข้าไปสวนเลย
อืม
โอเค
ซื้อกับข้าวมาแล้วนะคะ
ออกลูก หลายรุ่นนะฮะ
สี่ให้อ่ะ
สารอาหารพอเพียงก็จะออกลูก
นี่ไม่ได้ซื้อลาบมาฝาก
หลายรุ่น
ซื้อ
นะครับ สังเกตดู
กับข้าวร้านอะไรนะร้านกุหลาบอะไรนะ
สันฐานต้นนะครับ ก็จะ มี ความอุดมสมบูรณ์เต็มที่ ก็มีความดก ค่าเฉลี่ยของลูก ดีมากนะครับ ทำเป็นทุเรียนพวง ได้สบายๆนะครับ กิ่งหนึ่งก็ประมาณ6 ลูก 5 ลูก นี่ครับลำต้นสะอาด หลังจากใช้ RD2551 นะครับ
เนี่ยเสียไปแล้ว2 ปีเนี่ย มีเยอะมาก เริ่มแผลเริ่มมาละเนื้อเริ่มขยายเข้ามาแล้ว คิดว่าตายจริงนะต้นนี้ ยังไงก็ไม่รอดเลยตอนแรกว่าไม่ จะไม่ดูแลมันแล้วเราปล่อยมันตายพอโอ้โหเพื่อออกไอ้นี้ทาบ้างพ่นบ้าง ดีขึ้นดีขึ้น
อะไรอยู่หรือคน งาม ดร.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี